เนี่ยคนที่มันโดนเนี่ย บอกตามนี้ครับไม่ได้ยืม นี่เข้าข่ายการโกงชัดๆน่าป้าเลยบอกว่าน่าเกลียดมากแน่ว่ายืมใช่ครับ
อืม อืม
ไม่ยืม เสร็จแล้วพี่เอิร์ธได้คืนหรือยังป้าก็เลยโทรหาคนชื่อเอิร์ธเสร็จแล้วป้าส่งไอเนี้ยทั้งรูปทั้งอะไรนี่เข้าไปในกลุ่มนี่ไงแล้วก็เดินแล้วก็กลับมาเคาะห้องนี้
ยัง อ่า อืม น่ากลัว
กลางคืนด้วยนี่
อืม สามทุ่มอ่ะ
โดนหลายกระทงอยู่นั่น
อืม ทนายเขาก็บอกอยู่อืมยัง
อ้าวเคาะจริงๆอะ
ใช่ครับ
ไงยังไงเตรียมหูฟัง
บางห้องก็ไม่มีใครอยู่เนาะ
ใช่เขาก็สุ่มไปไง เดิน
อืม
อืม
สุ่มไปอืม
นี่ครับ แล้วก็หลังจากนี้ก็
เป็นโรคจิตน่ะว่า
เดินลงมา หลังจากนี้ก็เดินลงมาแล้วก็
ใช่มันเป็นโรคจิต
เจอ
ใช่ไหมโอเค
รอบสองแล้วนี้ครับ
ใช่ครับ อันนี้
นี่หลังจากได้ของเอิร์ธแล้วใช่ไหมคะแล้วขึ้นไปใหม่
ใช่ครับ
ขึ้นไปใหม่
ขึ้นไปใหม่เหมือนทำเนียนว่าขึ้นไปเอาตังค์อะไรประมาณนี้
ตามขึ้นไปใหม่ขึ้นไปเอาตังค์อืม แล้วก็จะมาเจอน้องผู้หญิงคนหนึ่งอยู่เดินเข้ามาพอดี
นี่ครับ ใช่ครับมาจะมาหยุดตรงนี้
ไหน
ป้าก็ใจดีเนาะให้
นี่ครับ
อืม
ถามแม่บ้านดูคนค้างป้าสี่หมื่นใจดีไม่ใจดีอ่ะ
ไหนล่ะ
เนี่ยคุย
อ๋อเขาเขาเขาเดินเข้ามาคุยคนนี้เออคนนี้อยู่ไอ
ใช่ครับ
คนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาคือใครเข้ามาปุ๊บเขาจะคุยเลยมีคนหนึ่งที่เจออยู่ประตูเขาก็คุยด้วยแต่คนนั้น
คนนี้ก็โดนเหมือนกันครับ
อืม
ไม่ให้ชอบยืมยืมมาเคยมายืมรถหนูแล้วก็ยืมไปทั่วเลยก็เลยบอกว่าทีหลังจำไว้ถ้าป้าเอาเรื่องนี่ถือว่าหนู
เอ้า เอาไปก่อเหตุเนาะ
อ่า เป็นช็อตนี้ครับ
คุยไหมเรียกคุย
คุยครับ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ครับ
อืม
อืม
คนนี้คงไม่ให้
ไม่ครับ
อืม
ขอบคุณค่ะเดินไปแล้ว
อืม ใช้คีย์การ์ดแต่ว่าคีย์การ์ดมันก็ป้องกันไม่ได้เผื่อมันมาเผื่อมันมามันมายืนคุยโทรศัพท์มีใครเข้ามาสวมรอยพอเราเคย
เวลาคนมาก่อน ใครเข้ามาปุ๊บ ใช่
ก็เนียนขึ้นมาอีกรอบ
เห็น
เอ้า
ขึ้นมา
อ๋
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อ
อ๋อแล้วได้ไหมรอบที่สอง
เมื่อกี้เขาก็เดินมาถามเลยอ่า
อ๋อ
คนนี้ชื่อโอลิบอกแจ้งลุงยามเลยค่ะเออคนนี้เลยบอกคนเนี่ยใส่เข้ามานี่มีครบหมดทุกอย่างสำเนาทะเบียนบะเนี่ยมาแบบนี้โดนทั้งรุ่นแบบนี้เลยมีแม้กระทั่งที่ทำงานนี่
อืม เอ้าทำ YouTube
ก็ใช่ไงนี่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 มีเลยนี่เนี่ยพันแต่ไม่รู้ไปอ้างเหตุผลอะไร
อืม
แล้วแล้วแฟนของน้องคนนี้ผู้ชายก็เลยมาบอกหอไผ่ทองว่า
กล่าวหาเขาใช่ไหม
อืมใช่ เพราะว่าเขาโอนคืนให้แล้ว
ได้ได้คุยกับเขาไหมคะ
ไม่เขาโทรไปเขาไม่รับ คนนี้มา
แต่คนโดนเยอะมากเห็นอ่านคอมเมนต์โอ้โหแต่ละคนที่นี่ที่นั่นโอ้ยคนเดียวกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม ขอลบนะคะกลัวพรบคอม เดี๋ยวเขาตีกลับมาเอาเออเราบอกคุณเพราะว่าคุณลงก็จะได้ระมัดระวังตัว ประมาณสองทุ่มสามสิบกว่านาทีเข้ามาแล้วก็จะเดินขึ้นไปบนหอก็ไปเคาะห้องห้องพักของของผู้เช่านะคะเคาะแล้วก็พอมีคนออกมาปุ๊บก็จะอ้างว่าแม่ไม่สบาย อขอให้น้องเนี่ยโอนเงินเข้าบัญชีของคนที่ชื่อ จุดๆๆนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วพอโอนแล้วก็บอกว่าจะไปเอาเงินสดลงมาให้ค่ะ บอกว่าเดี๋ยวไปเอาเงินสดมาให้สุดท้ายก็หายเงียบไปเลย แล้วก็จะเดินเคาะแล้วลงมาข้างล่างพอมาเจอน้องนักศึกษาอีกคนนึงเข้ามาในหอพักก็จะพูดเหตุผลเดียวกันก็คือบอกว่าแม่ไม่สบายช่วยโอนเงินให้หน่อยเดี๋ยวจะไปเอาเงินสดมาจ่ายคืนให้ หอพักเราเนี่ยมีนักศึกษามาพักนะคะเจอไปสองรายลักษณะแบบนี้แล้วก็หายเงียบไปเลยไม่โอนเงินให้น้องจนกระทั่งตอนเช้า น้องก็เลยลงมาแจ้งเราที่เป็นเจ้าของหอพักนะคะ ก็น้องก็ใส่เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเข้าไปใน เค เค กรุ๊ปของมหาวิทยาลัยก็จะมีคนแจ้งเรื่องของผู้หญิงคนนี้หน้าตาลักษณะแบบนี้ส่งเข้ามาชื่อก็ตรงกันกับที่เขาโอนเงินบัญชีที่ให้โอนเงินนะคะ
แสดงว่าโดนหลายหอ
ใช่ก็หลังจาก กลุ่มชมรมหอพักก็จะส่งเรื่องแจ้งเตือนกันในหอพักก็จะมีบางหอที่แจ้งมีสองประมาณ สองสาม หอที่แจ้งเข้ามาแล้วก็มีนักศึกษาในมหาลัยหอพักเก้าหลัง แจ้งเข้ามาว่า กำลังเจอเหตุการณ์นี้พอดีว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเดินไปพูดลักษณะเดียวกันตะเวนตามหอพักเก้าหลังเฟสห้า
เดียวกัน อืม
ไปเดินไปแทบทุกหอ ของของในไอ
อืม
หอพักเก้าหลังของมหาลัย
อืม
อ่าเสร็จแล้ว หลังจากที่น้องโพสต์ลงไปเขาก็ยังทำพฤติกรรมนี้อยู่อ่าเสร็จแล้ว ก็มีคนส่งเบอร์โทรศัพท์
เราติดต่อเขาได้ไหมคะ
แจ้งว่าแจ้งว่าน้องคนนี้พักอยู่ที่หอไหน
อืม
ส่งชื่อเข้ามาว่าทำงานอยู่ที่ไหนชื่ออะไร เสร็จแล้วทางตัวเองนี่ก็ได้ประสานที่พักที่น้องพักอยู่ เขาก็โทรศัพท์ไปแจ้งน้องคนนั้นว่าเราจะไปแจ้งความดำเนินคดี
อืม
สุดท้ายเขาก็ประสานมาเขาก็โอนเงินกลับมาให้น้องนักศึกษาสองรายที่เจอ
แต่เหมือนว่าเขายังทำพฤติกรรมแบบนี้อยู่อะเนาะ
ก็ค่ะใช่พอหลังจากเกิดเรื่องแล้วที่โพสต์เข้ามาที่ว่าน้องที่อยู่หอ พักในมหาลัยเจอก็เป็นระยะเวลาที่หลังจากที่เราคุยหลังจากเจ้าของหอคุยกับเขาแล้วเขาก็ยังไม่หยุดพฤติกรรมนี้
อืมเราอยากจะเตือนภัยหอพักหรือว่าน้องๆยังไงบ้างคะในเรื่องนี้
ค่ะ ก็คือหนึ่งอย่าไปไว้ใจคนแปลกหน้าอันที่สองอย่าเชื่อคนง่ายก็คือไม่ใช่ว่าใครให้โอนเงินอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต้องไม่ต้องช่วยเหลือใครเลย
อืม
ถ้าเราไม่รู้จักคนนั้นเพราะว่าน้องเขาก็บอกว่าสาเหตุที่ช่วยเพราะว่าเห็นหน้าซื่อๆแล้วก็สงสารเพราะเขาอ้างบอกว่าแม่ไม่สบายทำไมเธอช่วยเขาบอกว่าแม่เขาไม่สบายก็เลยช่วยเหลือ
อืม แล้วหลังจากที่หอพักเราโดนอย่างเงี้ยเรามีมีมาตรการอะไรมากมากกว่าเดิม
อืม ก็คือหนึ่งก็เขียนป้ายขึ้นติดแจ้งเตือนลูกค้าว่าให้ระมัดระวังคนแปลกหน้าอันที่หนึ่งอันที่สองเราก็ปิดประตูคีย์การ์ดให้มันเร็วขึ้น
อืม
ค่ะ ก็จะพยายามเพิ่มกล้องวงจรปิดให้เพิ่มอีกหลายตัว
อืม
เพราะว่ากล้องวงจรปิดที่หอเรานี่เห็นพฤติกรรมทุกอย่างของเขาที่ตั้งแต่เดินเข้ามาคุยกับใครบ้างเดินขึ้นไปหอกี่รอบ กล้องสามารถจัดเคาะประตูห้องนี้ ก็สลับไปสลับมาเคาะ จนกว่าจะมีห้องไหนเปิดอ่า
อืม
ค่ะ เราก็จะเพิ่มมาตรการโดยการติดกล้องวงจรปิดถึงเราจ้างรปภรปภก็มีโอกาสหลับบ้างแต่ว่ากล้องวงจรปิดนี้มันจับภาพได้หมดทุกอย่าง
อืม เป็นหลักฐานสำคัญ
ก็ถือใช่หลักฐานสำคัญค่ะ
โอเคนะโอเคค่ะ
ค่ะ